อ้าวอยากรู้ว่าปลา ปึ๊กโอ้โหเป็นไงสวยงามนี่ครับสุดยอดครับ
อาจารย์
ปลาจานปลาจานตัวเล็กตัวเล็ก เอา มาแล้วมาแล้วอุ้ย แดงแต่ตัวหรือเปล่า ตัวผู้ใช่ไหม เฮ้ยไปแล้ว มาแล้วมาแล้วอ้าวอยากรู้ว่าปลา โถสลาย
ป่า
ไหนอ้าวมีปลาด้วยโอ้ตัวเล็ก โอ้งองอีกเลย มาแล้วครับสายหลิวมาป่วนอีกแล้วอ่ะทำไมทำเป็นคนอย่างเงี้ย
ส่วนตรงไหน
โอ้โห
นี่มันถิ่นผมนะ เขาส่วนตัว
โอ้โห ครับเดี๋ยวดูผลงานกันครับหลิวกับสปิว หลิวกับอะไรวะ
ต่อให้ก่อนด้วย
ต่อให้ก่อนด้วย
ต่อให้ก่อน
โอ้ เดี๋ยวทีมผมแบบยอดนะเนี่ย
เนี่ยค่ะคันนี้เกะกะผมเนี่ย
ก็อันนี้ออกดิไอ้นั่นออกก่อน เออ ปึ๊กโอ้โหเป็นไงสวยงาม หลิวก็ได้ปลาสร้อยป่ะปลาอะไรวะ เฮียแล้วปลาเล็กเข้าตัวเล็กมึง <laughs> เอาดิ อะไรเฮ้ยน้ำเชื้อเหรอ
ปี
ปลามีฉี่ด้วยเหรอ นี่ครับสุดยอดครับ
อาจารย์
ปลาจานปลาจานโอ้โหมันมาใหญ่เลยอ่ะ
ฝากตกด้วยนะผมตกนี่แล้ว
สักพักก็อย่านั่งหลิวหมดเลยไอตัวเล็กไอ้นั่นก็ก้อยคนเดียว เอาตัวเล็กตัวเล็ก ต้นข้าวต้นข้าวเนี่ย ไม่รู้
ดูเอาลูก
<laughs> ดูเอา มึงวางใกล้กันนี่ <laughs> เดี๋ยวรอกินอีกทีนึง มาครับวันนี้เราจะมาลุ้นชิงหลิวกัน
ต่อให้ตั้งเยอะ
มาแล้ววุ่นวายที่หายเลยนะ
อะไรผมก็นั่งผมปกติ ตรงนี้มันถิ่นผมนะครับ
ตัวเล็กโชว์ตัวนี้นี่ โปรต้องนี่ไล่กับไปทั่วนี่ต้องมีผลงานนะครับ
ได้แล้วมีผลงานด้วย
ไล่ไม่มีผลงานนะครับ <laughs> โดนนะครับ
ไม่น่าจะมีเลยเมื่อวานก็
เมื่อวานก็อย่างเงี้ย
หลิวก็ประมาณ ไม่กี่ตัวเอง
แล้วไม่ติดอ่ะต้องตรงนั้นนะ มันไม่พาเขายากเหรอ
ไม่ก็หยอดมันก็ไหลก็พอดี รู้เลยนะพี่รู้เลยนะครับ
จริงเหรอ
ระวัง
เดี๋ยวหัวที่มีอ่ะ
ว่ายน้ำเป็นไหมเนี่ย ไม่เป็น
ไม่ไรตื้นอยู่ตื้นอยู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยปลาหมอปะเนี่ยเฮ้ย
เปิดท้องมาเลย
มาแล้วนานๆมาทีครับตอนนี้ เริ่มนิ่งเริ่มนิ่งเอาวะ
กลาง
มันอยู่กลางเดี๋ยวเราคว้างกลางนะ ครับผม ตังมะขวิดหมดไปนะครับ ของน้าต้น สมใหม่ฮะอันนี้สู้ต่อไปครับ เฮ้ย เอา มาแล้วปลาอะไรวะเฮ้ยปลาเล็กเข้าอ่ะ นี่จิ๋ว บ้านไกลไปแล้ววะ นี่ ไง ฟันก่อนวัดด้วย อุ้ยอุ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับอุ้ยโอ้โห
แดงครับแดง
อะไรอ่ะ
สองตัวเลยแดง
ใหญ่จริงหรือเปล่าครับมาโชว์หน่อยดิ ลวงตุ๊บ
สีมันแดง
สีมันแดงฮะ
หำแดง
โหใหญ่ด้วยไอ้สัส
เป้าหมายเธอเท่าไหร่นะครับ100 ตัว
100 ตัว20 ตัวได้ไหมถึงเลย
แดงแดงแดง
แดงแต่ตัวหรือเปล่า
แดงแต่ตัว
ตัวผู้ใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว อหย่างหว่า
ทุกทีเลย
ตัวใหญ่ๆมันจะหลุดใช่ไหม ว่าแล้วโชว์ปุ๊บหลุดเลย ตัวผู้มั้ง
แดงดี
พอพันแล้วเนี่ยไอ้ห่าตัวเนี้ย สวยงามครับผม เดี๋ยวรอโปรต้องครับตัวนี้ โปรต้องกำลัง
2 เบอร์
ปั้นเหยื่อเทพ
2 ผู้สมัคร
จานเขาสั่ง
การสั่งเลย500เนี่ยดูตัวเล็กเอาดีกว่า
คลอง
ดูน้องต้นข้าวเลยดีกว่า
5ทีม คลอง5สามัคคีใส่ใจทุกปัญหาพัฒนาอย่างต่อเนื่องมุ่งสู่ความเป็นเมืองที่มั่นคงวันอาทิตย์ที่
คว้างไปทางขวาหน่อย
28 พฤศจิกายน
หน้าเนอะ
2564 เดินเข้าคูหา
สวยงามสวยงาม
เลือกนายนุกูลเกาะโอเบอร์2เบอร์2 เบอร์
เบอร์ 2นะ
2ผู้
กูจะหลอนเบอร์2แล้วเนี่ยตอนนี้ครับ
นายกอบต
ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว1
คลอง
2 1 2
อ้าวอุ้ยได้แล้วเหรอ
5 คลอง5สามัคคีใส่ใจทุกปัญหาพัฒนาอย่างต่อเนื่องมุ่งสู่ความเป็นเมืองที่มั่น
โอ้โหต่อเนื่องครับ โอ้ตัวใหญ่ด้วย อย่างเงี้ยต้องสู้เด็กไม่ได้กับวันนี้
เดินเข้าคูหา
รึบโอ้โห
เบอร์2
เฮ้ยจริงอ่ะโอ้กินเลยอ่ะเป็นไง
ขอโอกาส
ถูกที่ถูกที่โอเคครับผม
4 ปี
โชว์หน่อย
ได้แล้วทำไม่ดีอีก4 ปีไม่ต้องมาเลือก
นี่ยอดครับ โอเค
ทีมคลอง5สามัคคีใส่ใจทุกปัญหาพัฒนาอย่างต่อเนื่องมุ่งสู่ความเป็นเมืองที่มั่นคง ด้วยนโยบายสาธารณูปโภคและโครงสร้างพื้นฐานปรับปรุงถนนภายในหมู่บ้านและตำบลพร้อม จัดให้มีและดำรงรักษาโรงเรียนจอม และมีความเกี่ยว ด้านการศึกษาสร้างความพร้อมในเด็กเล็กเพื่อเข้าสู่ระบบการศึกษาอย่างมีคุณภาพสนับสนุนจัดการศึกษาให้มีมาตรฐานมีคุณภาพและรองรับ นายกอบตคลอง5ทีมคลอง5สามัคคีใส่ใจทุกปัญหาพัฒนาอย่างต่อเนื่องมุ่งสู่ความเป็นเมืองที่มั่นคงเดินเข้าคูหา
ตามสบายพี่ตาม
กาเบอร์2เบอร์2เบอร์2
มาแล้วครับ ปลาแดง
โอ้โห
อ้าว
มือล้างมือล้างมากิน
ไม่ทำไง ซ้ายกับขวาไม่สัมพันธ์กัน
อะไรอ่ะโหย
ซ้ายขวาไม่สัมพันธ์กัน
ไม่ทันขึ้นเลยเหรอ
ถึงตัวแล้วล่ะ
มาครับน้องต้นข้าวครับ
มีสู้ด้วยมีสู้ด้วย
ปลาอะไรวะเฮ้ย
ปกติ
<laughs> ไอชิบหาย <laughs>
แม่ตอนแรกมาดีเลย
โอ้
แม่
ขึ้น ถ้าปลาขึ้นในสวยงามเลยนะมึง
รอเลยอ่ะ
ปั่นเร็วๆปั่นเร็วๆติดแล้วมั้งน่ะ ตรงไหนตรงกลางไหน กินเป็นไม้เหรอ เน่โชว์นิดนึงโชว์นิดนึงครับโอ้โหมาอีกแล้วครับ หลังจากที่นั่งไปนานเป็นชั่วโมง โอเคสวยงามครับ หมายคลอง5 <laughs> รู้จักเราต้องเก็บสายก่อนนะงานชะโดป่ะไม่รู้ ตกทุ่นมาก่อนวะ <laughs> เริ่มแกะแล้วเริ่มแกะแล้ว นี่ขมิ้นมาแล้วครับผม
อย่างเขาไม่
สองต้นข้าวนะโชว์หน่อยโอ้โห เน่โอเค
บอกกล้องเด็กๆยังเนี่ย
มาเว้ยมาเว้ย เราดึงทีหวดเลย
เอาไปไหนครับ เอาไปนะ ในกระชัง
หลุดเปล่ากระชังไหนได้ใส่เลย โอ้โหกระเด็นไปแล้วไปไหนแล้ววะ
เบาๆไว้
ข้ามฝั่งนู้นเลย
วัดปากทีหมดไป
โอ้ไม่เหลือ หลุด
อ้าวนกผสมหน้าด้วย <laughs> แควกแควก
ครับผมช่วงนี้ปลาก็หายเงียบไปเฉยๆครับเป็นชั่วโมงเลย อาจารย์นูนก็เลย เสนอความคิดที่ว่าจะย้ายหมายกันครับเดี๋ยวเราจะไปลองย้ายหมายอื่นดูนะครับ ไงก็คอยติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ช่วงนี้ก็ย้ายหมายก่อนครับยังไงก็อย่าลืมติดตาม Monster Fishing Thailand นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำคัญมากเลยกดกระดิ่งเนี่ย ไงก็ คอยติดตาม EP ต่อไปครับผมเราจะไปที่ไหนก็ ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
ฮันแน่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ